ถ่ายรูปนะคะในคอนเซปต์แบบธีมแบบผิวบ่มแดดอย่างนี้นะคะดิฉันก็ให้ feel เหมือนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเอาให้ผิวเรามันได้แบบสัมผัสแสงแดดที่มี UV ปริมาณสูงของประเทศไทยนะคะและคอนเซปต์ในการถ่ายรูปของฉันก็คือ sun bath ค่ะเหมือนแบบเฮ้ยอาบแดดอะไรอย่างเงี้ย
เรามาถ่ายกลางแดดอะคนที่อยู่ที่เนี่ยเขายังไปยืนหลบแดดตรงรถเลยคิดดูสิ
ฟ้ายงฟ้ายง
ฟ้ายงคืออะไรอ่ะ
เล็บฟ้ายง
เอาเหรอเล็บฟ้ายงเหรอ
ได้แค่เล็บฟ้ายงโอ้โหสวยได้แค่เล็บฟ้ายงฟ้าลั่นแบบเนี้ยเห็นแล้วอยากเอาไปจิ้มกะปิ
ก็ฟ้าย่างไงไม่ใช่ฟ้ายง
ที่เว้นไว้นี่ไม่ได้โกรธกันนะคะแต่ว่าเป็นแดดนะคะคุณผู้ชม
หล่อนเล็บฟ้ายงอ่ะฉันถ่ายออกมาแล้วฉันเหมือนปวดหัวอยู่ เหมือนแบบไม่สบายแล้วไมเกรนขึ้นอ่ะโดนแดดแล้วไมเกรนขึ้นอ่ะ
อันนี้ไม่เหมือนข้าวตูนะเหมือนข้าวตัง ข้าวตังที่ไม่ใช่นักแสดงอีกคนหนึ่งด้วยนะ
ข้าวตุ๊ดอี
ต้องเอา
ข้าวเตาเขาเหรอ อีมิวไปแดกข้าวไปอี พี่มิวคนไหนอีกน้องนักแสดงฮะ
น้ำตาลทิพย์นาลีไม่เหมือนน้ำตาลเลยรุ่นนี้ต้องใช้น้ำตบแล้ว ต้องใช้น้ำตบ
ใช้หนูตบก็ได้นะหนูมันไส้มานานมากละ
ใช้เราตบแทนมุกวอ
วรนิตอ่ะวรนิต
วรนาถค่ะ
มุกวรนาถ ไม่ใช่แล้วไม่ได้บัง
ไม่แล้ววันนี้มางานใครอ่ะถ้าเป็นตัวซุงอ่ะต้องเดินข้ามสะพานแล้วนะ
เอาเข้ามาอีกบังเข้ามาอีกเยอะๆอีก
แต่เหมือนนี่ไงเจ้าสาวของญี่ปุ่นเขาก็ใส่อะไรอย่างนี้แหละ
ไม่ตัวซุงนั่นแหละ
เหมือนตัวมากกว่า
มันมีเยอะนะผู้หญิงน่ะ
ทำไมนึกไม่ออกแล้วว่าหมดแล้ว นะผู้ชายเจมินายกิติพัฒน์ เจมินายนั่นแหละเจมินายกิติพัฒน์
เป็นนายของจริง
นายเลย
แดดดีมากๆนะคะวันนี้นะคะก็เลยมาถ่ายรูปนะคะ feel บ่มแดดนะคะเพราะว่าที่จริงจะไปถ่ายกระดอกไม้แต่ดอกไม้ไม่มีนะคะแดดเป็นมีมากกว่าก็คือเป็นประเทศที่มีแดดนะคะซึ่งประเทศไทยค่ะอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรนะคะแต่ว่านะคะเขาจะ
วัดกันจริงๆนะคะเขาจะวัดกันที่สิงคโปร์ค่ะเมื่อไหร่นะคะที่เราเอาครีมกันแดดนะคะไปทดลองนะคะที่สิงคโปร์นะคะแล้วเกิดผลสูงสุดนะคะแสดงว่าครีมกันแดดตัวนั้นค่ะใช้ดีมากๆเพราะว่าสิงคโปร์ค่ะอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรแดดเขาค่ะ
จะออกมาได้อย่างดีคอนเซปต์ของดิฉันแดดดีค่ะ
แป๊บนึงนะอากาศก็ร้อนนะคือมันไม่ใช่อากาศของการแบบชิลเลยนะแต่เนี่ยพอนั่งอย่างเงี้ยปุ๊บอะทำไมมันแบบปล่อยใจมันแบบมันอยากนอนมันแบบมันดูชิลมันดูชิลมันแบบ
ใช่ไหมอยากนั่งชิลใช่ไหมสั่งแอลกอฮอล์ปะล่ะมีนะ นี่ไง จะได้พ่น
เป็นแบบกินเหรออะไร
อะไรอะยังไม่ได้อีกเหรอเห็นสภาพแล้วสงสารต้นมะพร้าวจังอีกอจะสูงท่วมต้นมะพร้าวแล้วเนี่ย ตัวมันสูงท่วมกว่าต้นมะพร้าวอีก
จะเอาเงาพาดหรือจะเอาตีนกูพาดอ่ะให้เลือก
ก็ได้มาเอาจะได้จบๆไปมันจะได้จบๆมันได้เลิกไป นั่นน่ะมันเป็นทางดีมะพร้าวเหรอไม่ใช่ตีนกาหล่อนนะ
ยืนท่านี้ไม่เหมือนเงาพาดแล้วนะเหมือนอาพาธแล้วนะ ฮะ หาหมอไหม
ป่วยเหรอพบแพทย์ไหม ได้แล้วเหรอดีเลยเหรอไหนขอดูหน่อยสิโอ้ยชนะเวอร์เงาสวยมาก หล่อนเงาสวยมากดูรู้เลยอันเนี้ยเล็บอะไร
แต่มึงไม่สวยนะ
เล็บข้างแว่น เล็บชะนีหรือข้างแว่นอันนี้ได้สวยเลยเขาใช้เล็บฟ้ายงแต่ฟ้ายงมาเห็นในฟ้าอยากยันเลยค่ะยันที่หน้าเลยค่ะ
คือมันต้องมีเงาผ่านหน้าเหรอ
เขาดีไซน์
ผิวบนผมแดดบ่มแดดไม่ใช่เหรอ
ไม่จำเป็นเขาแต่เขาดีไซน์เขาอยากได้แบบนั้นก็ทำภาษาเขาต้องแบบหาอะไรลดพื้นที่หน้าเขาก็ต้องแบบ
ดีไซน์หรือจะสู้ดีไซน์เดี๋ยวมึงเจอกูค่ะ
อันนั้นถ่ายรูปคอนเซ็ปต์หมึกแดดเดียวหรืออะไรคะต้องไปตากบนแผง
ตอนนี้นะไม่ใช่แค่กลางวันที่มีเวลาเหลือหลังจากที่เราถ่ายเสร็จ2เบรกอะเวลาก็เหลือก่อนไปสนามบินแม่
นี่ไงก็นี่บอกว่า
งงไหมล่ะอีเนวางไว้ถ่ายเสร็จบ่าย 3รู้อีเนเขาวางมาให้ร้านกาแฟรู้แต่เขาไม่เขียนบอกนี่ดูรู้จับไต่ได้แต่ไม่อยากจับนะเพราะรังเกียจ
เน
จับไต่นี่
เน plan มาเผื่อร้านกาแฟเหรอทำได้ดีแม่ขึ้นเงินเดือนให้
900 บาท
900 บาท
อุ้ยผีเสื้อ
เว้นวรรคได้
ใช่ใช่กำลังจะพูดเหมือนกัน
วันนี้นะคะต้องมาถ่ายรูปแบบบ่มผิวกันแดดนะคะโชว์ผิวสวยๆนะคะซึ่งนอกจากเรื่องผิวของเราที่สวยแล้วนะคะเราจะมีเรื่องความผอมเพรียวของเรานะคะที่โชว์นะคะความสวยไปอีกนะคะมันก็เลยตรงกับคำว่า skinny นะคะที่ skin ก็แปลว่าผิวนะคะ skinny ก็แปลว่าผอมนะคะแต่จะทำยังไงให้มันสื่อถึงเจนนี่นะคะเจนนี่ก็เลยจะใช้คอนเซปต์ว่า skin เจนนี่ค่ะเฮ้ย
หาโรงเหรอ ทำไมไม่โทรหาสุริยาล่ะทำไมไม่โทรหาสุริยาเขาบอกว่าเขาหาโรงไม่เจอ
มึงหาเขาไม่เจอเราลองจุดธูปไหมล่ะ แต่เราปกติเขาเห็นในป่าในเขาเวลาเขาจุดธูปว่าหาเจอเลยนะ
แล้วคนหนึ่งเดินไปคนหนึ่งเดินกลับนะ
ก็ไปดูให้มันเห็นว่ายังไง
เหมือนชาวบ้านเขามาดูอ่ะ เวลาแบบตำรวจเขาตรวจศพอ่ะแล้วชาวบ้านมาดูอ่ะ
แล้วแบบกลัว
อุ้ย
ทำไมบ้านนั้นตำรวจเยอะ
ลักษณะแบบว่าเหมือนบ้านข้างๆอ่ะมีเหตุฆาตกรรมหรือมีคนตายอ่ะแล้วก็เราอยู่ข้างๆแต่เราก็กลัวแต่เราก็อยากรู้เรื่องก็ไปส่องดู
อย่างเขาอย่าให้แดดเลียเลยให้หมาเลียได้อย่างเดียว
อย่างเขาแดดยังไม่อยากเลียเลยค่ะ
<laughs> ก็คือว่าแดดแบบมีส่องทุกที่เลยแล้วก็เว้นเขาไว้ตรงนึงแดดยังไม่อยากเลียเลยค่ะยังไม่อยากเอาลิ้นไปแตะมันเลยค่ะ
ดูลักษณะเนี้ยไม่บ่มแดดอะค่ะน่าจะบ่มแก๊สมากกว่าค่ะออกไม่มีความหวานเลยค่ะเหมือนมะม่วงบ่มแก๊สอะค่ะไม่มีความหวานเลยค่ะ
ไม่มีใครกินนะมะม่วงบ่มแก๊สอ่ะ
ไม่มีใครกินเลยค่ะอย่าบ่มแดดค่ะบ่มแก๊สเถอะค่ะ
ทุเรียนบ่มแก๊สก็ไม่มีใครกินนะ
ถ้าเขาเป็นส้มนะคะเขาไม่แวกนะคะ
ค่ะ
แม่ค้าเจอเขาวากนะคะ ปกติส้มเขาแวกอันนี้เขาวากนะคะ
แต่ตัวเขาอะเมื่อกี้พอแดดพาดไปอะมีเงาทุกที่เลยนะแต่ไม่มีเงาหัวอย่างเดียวเลยเป็นคนที่ไม่มีเงาหัวค่ะ
แต่ปกติเวลาเขาโผล่มาพบเพื่อนอะเขามาเป็นเงานะคะ แต่หลายที่มาเป็นควันเหมือนกัน
มีหน้าอะไรเมื่อคืนน่ะรู้สึกว่ามีกลิ่นควันอีเจนมาหานี่เอง แสดงว่ามันมาเคาะประตูแต่กูไม่รู้ไงกูได้กลิ่นควันเฉย
ตอนแรกมีควันกดแอปเช็ค PM เลยเพื่อนมาค่ะ PM ไม่มาเพื่อนมาค่ะมาเป็นควันค่ะ
แล้วตอนแรกอีเจนเขาก็เข้าใจผิดเขาโทรมาถามเฮ้ยมีควันหรอเดี๋ยวหนูขอดูใหม่นะเราดูไปดูมาเขาก้มลงมาดูอ๋อแม่ไม่ได้มีควันหรอกมี
เมื่อกี้ด่าศิลปินหญิงไปแล้วใช่ป่ะ
ก็เป็นศิลปิน
ชายบ้าง
ศิลปินชายเหรอ
คริสไหม
คริสอะไร
ผีปะวะ
อันนี้ไม่ใช่คริสธีรวัตรค่ะ อันนี้คริสธีรวัตรค่ะ โบยเวียนไปธีรวัตรค่ะ ธีรวัตรวันที่1วันที่2วันที่3
มีหลายชื่อจังเลย
วินก็ได้นะ
วินก็ได้นะ
วิญญาณ
เมนและวิน เขาชื่อเหมือนนี่นะเล่นเนี่ยเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวอ่ะ
ใคร
น้องนี่ไงภูวินแต่เขานามสกุลยานนะ
มีคนหนึ่งนะ
ใคร
น้องนิว
น้องนิว
นิวทิติภพภูมิ
นิวคนละภพนิวคนละภูมิ
เตก็ได้เหมือนกัน
เตอะไร
เตตะโลก กันก็ได้นะ
กันอะไร
อัฐิ
อัฐิพันธ์
อธิพันธ์อธิพันธ์ ออฟก็ได้นะ
ออฟอะไร
ออฟจุ่มน้ำมนต์
จุ่มพล
เอาเหรอ ไม่รู้มันมาคู่กันก็ออฟกันเขามาคู่กัน นี่ลีก็ได้
ลีอะไร
ลีฐานวัด
ฐานะ
ชื่อเขาชอบอยู่แบบ เป็นช่องๆตามกำแพงมือ ชื่อเขาชอบอยู่ ลีฐานวัด
ลีฐานวัด ลีฐานวัด
อันนี้ที่เราไปถ่ายรูปกันนะคะในคอนเซปต์ผิวบ่มแดดนะคะที่อุบลค่ะมาดูรูปแรกค่ะ
สวยนะ
เงาอะไร
อยากให้เป็นอย่างอื่นมากกว่าไม่อยากให้เงา
เหรอ หรือว่าขา
ผ้าอ๋อ ผ้าลอลิง
รูปที่สองค่ะ
นี่ถามอีปอนป่ะเห็นรูปพี่ก๊อฟปุ๊บป่ะ มึงพี่ก๊อฟเขาเป็นไรอ่ะเขาป่วยคือแบบมึงรูปแบบ
แต่รูปนี้พี่ก๊อฟดูเด็กนะเป็นเด็กประถมพยาบาลนะมึงควรปะเอามาหน่อยเอาเครื่องช่วยหายใจมาเขาหน่อย
และรูปสุดท้ายค่ะ ยังไง
มึงสีผมสวยนะ
สวยมาก
กูเห็นแล้วสีผมมีเขาก็แดดมาแต่อย่างอื่นหมด
รวมข้างหน้ามึงด้วย
และใดๆนะขอโทษค่ะในรูปนะคะมีตีนตากล้องอยู่ในแว่นด้วย
อุ้ย อีปอนไม่เห็นตุ้งแมวให้เลยรูปเนี้ย
สำหรับรอบนี้นะคะเรามีผู้อัญเชิญมงกิติมศักดิ์มานะคะ
มีตำแหน่งไหม
มีตำแหน่งอดีตมีฟ้าบุญล่วงนะคะ
ฟ้าบุญเลิศ
อ๋อเหรอไม่ใช่คนละเวที
มาแล้วค่ะผู้ชนะ
คือมึงเวลามึงเดินเข้ามาบอกว่ามาแล้วค่ะผู้ชนะเหมือนมึงมาส่งปลากระพงนะไม่รู้ว่าพูดมาแล้วค่ะอย่างเงี้ย
คืออันเนี้ยถ้าได้รับมงไปเราต้องไปทำความดีต่อ
อ๋อ
ไม่ก็คือถ้าเราจะเป็นนางงามเราต้องช่วยเหลือสังคม อาจจะต้องเก็บผักตบชวา หรือเปล่าไม่แน่ใจเอาผู้ชนะก็คือรูปนี้ค่ะ
ขอบคุณทุกคะแนนโหวตนะคะให้กับคุณย่านะคะชนะไปผิวบ่มแดดค่ะ
ไปค่ะลงไปบำเพ็ญประโยชน์ใช่ไหมคะ
เก็บผักตบเหรอเก็บผักตบเหรอ
เทยเที่ยวไทย